สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการ Forward Port นะฮะ โดยเครื่องที่ผมจะใช้ forward นะฮะจะเป็นเครื่อง Turbo Speed นะฮะ เป็นของเครือข่าย ทรู Online นะฮะ ครับก่อนอื่นนะฮะ ผมขออธิบายก่อนนะฮะคลิปนี้นะฮะผมจะไม่สอนวิธีการสมัคร No-ip นะฮะเพราะว่ามีคนอื่นนะเข้าไปสอนเยอะแยะแล้วทุกท่านก็เข้าไปดูคนอื่นสอนได้เลยว่าทำยังไงนะฮะ ครับ กลับมาที่หน้านี้นะฮะ ตอนแรกนะ เราต้องเข้าไปที่ตัวเราเตอร์ของเราก็คือ 192.168.1.1 นะฮะ ครับผม หลังจากนั้นนะ เครื่องทรูนะฮะ ตอนแรกก็จะเป็นแอดมินนะฮะ แอดมิน รหัสผ่านก็จะเป็น password นะฮะ หรือของท่านที่ยังไม่ใช่นะ ก็ต้องไปดูรุ่นของท่านว่ารหัสผ่านเข้าหน้านี้เป็นอะไรนะฮะ พิมพ์ได้จาก Google นะฮะ แต่ของ ทรู ทั่วไปก็จะเป็นแอดมิน แล้วก็ password นะฮะ โดยของผมนะ ผมได้ทำการเปลี่ยนรหัสของผมตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ผมก็ต้องใส่รหัสเป็นของผมนะ กดล็อกอินเลยนะฮะ ครับ หลังจากนั้นนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็ต้องไปที่ firewall ก่อนเลยนะฮะ ครับ ใครที่เปิด firewall อยู่ก็ต้อง ปิดนะฮะ เพราะว่าการที่เปิด firewall ไว้ ระบบของ firewall ก็จะป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้า เครือข่ายเราได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าติ๊กอะไรก็เอาออกนะฮะ ตอนแรกก็ไปที่ Advanced ว่าด้วยเรื่อง firewall นะฮะ เราก็ต้องไปปิดในคอมของเราด้วยฮะ ก็ไปที่ Control Panel นะฮะ ตรงนี้ ครับผม ก็ ไปที่ Firewall นะฮะของผมปิดอยู่แล้ว ใครยังไม่ปิดก็มากดตรงนี้นะฮะ แล้วกดปิดนะฮะ ครับผม หลังจากนั้นก็ไปที่ Advanced นะฮะ จากหน้าเดิมนะฮะ ไปที่ Advanced เราต้องดูพอร์ตของเรานะฮะ มาดูที่พอร์ตนะฮะ ตรงนี้พอร์ต ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เครื่องก็จะเซตไว้ตามนี้เลย Forward Port นะฮะ ตอนแรกเราจะไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะ ลบใหม่ทุกอย่าง ครับ หลังจากนั้นนะ ก็มาสร้าง create IP ตรงนี้นะ เราเอาได้จากตรงนี้นะฮะ คลิกตรงนี้ Wi-Fi ของเรานั่นเอง ตรงนี้ของผมเป็น 192.168.1.34 นะฮะ วิธีนี้เป็นวิธีแรกนะฮะ วิธีที่2ก็คือ มาตรงที่ค้นหา พิมพ์ว่า cmd นะฮะ กด enter เข้าไป แล้วก็พิมพ์ว่า ip config ตึ๊บนี่ฮะ มันก็จะขึ้น IP vc address ตรงเป็นค่าอย่างนี้ฮะ คือ IP ในวงแลนของเรานะฮะ เราก็ copy มา ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ก็ใส่ไปว่า 25565 นะฮะ 25565 ตรงนี้ก็ใส่ 25565 นะฮะ 25565 ครับ ก็เลือกเป็นนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น on นะ ครับ ดูตามผมนะฮะว่าทุกท่านเซตเหมือนกันไหม แต่ไม่ต้องเซต IP ตรงนี้ให้เหมือนผมนะครับ เพราะท่านต้องไปดูตรงนี้ของท่าน เพราะแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกัน อย่าเข้าใจผิดนะฮะ แต่ตรงนี้พอร์ตที่ต้องเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นพอร์ต IP Minecraft หรือท่านอยากจะลองเปลี่ยนดูก็ตามสบายนะฮะ กด apply ครับ หลังจากสร้างหน้านี้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาที่ตรงพอร์ตนะฮะ เราก็ต้องสร้างพอร์ตตรงนี้นะ ที่เราจะสร้างก็จะเป็น 2565 2565 ครับ แล้วกด on นะฮะ กด apply ไปเลยครับ จากตรงนี้นะฮะ เราต้องเลือกเป็นของเรานะฮะ ที่อยู่ของเราตอนนี้ที่เราจะใช้งานในการแชร์ออกมาเนี่ย ที่ forward port ของเราเป็น 34 นะฮะ ก็ใส่เป็น 34 กด apply นะครับ หลังจากนั้นทุกท่านก็กลับมาที่โปรแกรมนี้ ซึ่งโปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไร ก็คือโปรแกรม No-ip นะฮะ ซึ่งหาโหลดได้จากเว็บนี้เลย ก็คือท่านต้องไปสมัครเว็บนี้ก่อน แล้วก็เข้าสู่ระบบ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะของผมนะ ครับ กดล็อกอินเข้าไปในหน้านี้นะ ซึ่งใครไม่เข้าใจว่าเว็บนี้คืออะไรแล้วทำยังไง ก็ไปดูได้จากช่อง YouTube พิมพ์ไปเลยครับว่าวิธีการใช้งาน No-ip หรือสมัคร No-ip ซึ่งผมก็สมัครไว้แล้ว1ตัวนะฮะ คือตัวนี้นะ ครับ ทุกท่านก็ไปดาวน์โหลดมานะฮะ โปรแกรมนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะมาลองสร้างเซิร์ฟ Minecraft ของเรานะฮะ ปิดหน้านี้ไว้ก่อนนะฮะ โดยผมจะใช้เป็น 1.112 นะฮะ ในการเข้า ซึ่งทุกท่านก็น่าจะสร้างเซิร์ฟ Minecraft เป็นอยู่แล้วนะฮะ ทุกท่านก็รันเซิร์ฟให้เรียบร้อย ก็มาที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ตรงพอร์ตนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับที่เราตั้งไว้คือ 2565 นะครับ ตรงเซิร์ฟเวอร์ IP นะ ไม่ต้องใส่นะฮะ ทุกท่านกดรันเซิร์ฟเข้าไปเลย ถ้าทำไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ ผมตอบตลอดนะฮะ หรือถ้าอยากให้ผม add ไป add เพื่อนไปอะไรเงี้ย ก็รบกวน ทิ้งการติดต่อไปให้ผม add ได้ด้วยนะ เช่นเฟซ Garena อะไรเงี้ย ครับ ก็ไปที่ Minecraft ผมก็จะลองเข้าดูของผม หน้าจอรกไหมนะ หน้าจออย่างรกเลยนะ <laughs> ครับ เราก็จะลองดูนะ เป็น 1 2 เดี๋ยวขออนุญาตตัดตรงส่วนคลิปตรงนี้นะฮะ ผมลืมเปลี่ยนเวอร์ชันนะ หรือจะไม่ตัดดี ตรงตะกี้ไม่ต้องงงนะ ผมลืมเปลี่ยนเวอร์ชันของ Minecraft นะ ก็เลยเข้าไม่ได้ ครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาแล้วถูกไหม เราก็จะเห็น IP ของเรา ดูนะฮะ ของผมเป็น การล็อกนะฮะ เราก็ดูจากตรงนี้ของเราที่เรามาใส่นะฮะ ว่าเข้าได้ไหม เข้าไปเลย ตึ๊บ ก็เป็นการเข้าได้นะ IP ของเราเข้าได้ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ ลบ ลบ เพิ่ม IP ของเรานะ Copy มาวาง ตึ๊บ เนี่ย คือเราไม่ต้องไปเซตอะไรเลย เราแค่ ทำ Forward Port ให้ได้ แล้วก็เปิดโปรแกรมนี้ได้ ทุกอย่างได้ มันก็จะทำได้นะฮะ ซึ่งผมขออธิบายก่อนนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมเจอมานะฮะ เช่น 2-3 วันที่ผ่านมาผมได้ทำการเปลี่ยนเราเตอร์เน็ตนะฮะ ซึ่งเครื่องเดิมมันเสียนะฮะ ผมก็เลยให้ช่างทรูเขามาดูให้ ปรากฏว่าผมเนี่ย งมอยู่หน้าเนี้ย 2-3 วันเลยว่า เอ้าทำไมมันถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ย ว่า เอ้ย ทำไมเรา forward ถูกแล้ว ทำไมเราทำไม่ได้ แล้วก็ค้นข้อมูลจาก Google ไม่มีใครช่วยได้นะ ซึ่งผมไปเจอกระทู้พันทิป อันนึงเขาบอกว่าการที่ทำไม่ได้เนี่ย คือทรูเขาบล็อกไว้ เขาไม่ให้เรา forward เราก็ต้องโทรไปที่ ทรูออนไลน์ หรือติดต่อ ทรู Call Center อะ ไปบอกว่าเราต้องการทำการ forward port นะฮะ เขาก็จะเปิดให้ ซึ่งในบริษัทเขาส่วนนี้ก็จะมีการให้บริการเรื่อง การเปิดใช้งานในด้านของ port อะเพราะว่าการที่เราใช้เราเตอร์เนี่ยมันใช้ในการดูกล้องวงจรปิดก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ย เขาปิดไว้เราต้องไปบอกให้เขาว่าเปิดให้หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นท่านถึงใช้งานได้ต่อให้ท่าน ทำถูกแต่ถ้าค่ายบริการของท่านเนี่ย ปิดของท่านไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับแต่ท่านต้องมั่นใจว่าตัวเองเช็ค ถูกแล้วจริงๆ ครับแค่นี้นะผมก็จะขอเสร็จสิ้นการสอนเพียงเท่านี้ผมอยากให้ท่านกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอบคุณมากครับ